อู้เนี่ยเลยค่ะ
เห็นปุ๊บเลย โอ้โห
อู้ นี่พอดีเลย
ดอกตะขาเลย
แมนบ่ต้องตัดขาเลยจ้ะ
อู้ขา
โอ้ ย
ดีอย่างด้วย
ไหนอู้ นี่
แข็งเนาะ
โอ้ได้จับแล้ว
จอดแล้วได้บ้ายนี่เขาแล้ว นี่ครับผมงามขนาดย่าได้เดือนว่า
มาหาเห็ดกันหน่อยๆเนาะ
ช่องใด สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีครับ
พอกันอยู่
อยู่ไส
บ้านดงดัง
วนดังเนาะ
บ้านดงดัง
บ้านดงดังอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์
มาหา มาหาพี่เจยด้วยครับผมวันนี้ ให้พี่เจยพา หาเห็ดเนาะเห็นพี่เจยหมานเมื่อวานหมานแห้ง
จ้ะ อลังการแห้ง
อลังการเต็มตาจนได้ใส่เสือ
แมนค่ะ
ใส่
มานที่สุดมีมือ
ลายแห้ง
อู้สุกอย่างเลย
นั่นล่ะ ประวัติศาสตร์เลย
กอกจูนพูนเลย
แมน
ลายแห้ง
มัน
ไป
นี่ลุ้นด้วยกันเนาะหมาน
ไปหลุด
ไป
หมานเนาะ
สิมันสัมพิเจยบ่ไป
ให้พี่เจยเป็นผู้นำทางมาดิ
อ่ะ
ไปลุ้นกันครับผม
ไปค่ะ
โอ้พอแล้วดอกแหลกของปีเนาะ
ตามหาจนพอ
หกเจ็ดเลยครับผม
อืม เห็ดตับเต่า
เต่า
นี่จ้ะดอกงามๆหน่อยเนาะแข็งๆเนาะ ไว้
โอ้ต่อเนื่องครับผมดอกที่สอง
ปา ดดอกนี่
โอ้ย ได้แกงแล้วสองดอก
ไม่มีนะ ไหนอู้
โอ้
นี่ อืม
แข็งเลยเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้สุดยอดเลย หาอีกเรื่องหมานแล้วหมานแล้ว อ๋อเรื่องมาดอกที่สาม
โอ้
ได้แกล้งแล้วได้แกล้งแล้ว
นี่จ้ะ งามแห้งจ้ะ
โอ้ได้ใบเห็ดในเขาแล้ว
โอ้ มาขนาด
นั่น
อืม
สามดอกแล้ว
อืม อืม
โอ้ขาแข็งแรงเนาะ
ขาแข็งอืม
นี่สามดอกแล้วครับผม
เพิงตาเหรอ
ถ้าเดี๋ยวห้องตาแต่เนาะ
จ้ะ
พึ่งเขาปลาด้วยครับผม
ไปทางเขาปลา
มาแล้วมาแล้วได้ใบเห็ดแล้วเนาะ ครั้งแรกของปีหกเจ็ด
แม่นค่ะ
ดอกใหญ่ๆนะ
เรือ สุดยอดเลย โอ้มานี่แท้ครับผม โอ้ดอกงามแห้งเนาะ
อ่าจับดอง
โอ้ดอกเห็นเนาะ
นี่ถึงขาอุ้ยมี
โอ้งามครับนี่
มีลูกหน่อยนั่นดิ
นี่ไงดอกน้อยตรงนี้ อ๋อเรือ
โอ้
โอ้อ่อนๆเนาะ
แม่นจ้ะ เก็บไว้
มาอีกแล้วครับผม
โอ
วัน้นี้ก็มากับพี่เจอชีวิตเนาะ
จ้ะ
เจ้าแปลงกันนิก้าก็ตามหลังมากครับ
บูเอียงละไอ้ อึบอืม อุ้ย เป็นกินได้เงานี้เลยล่ะ นี่จ้ะ
อ่าแกงแล้วแกงแล้ว
แกงแล้ว หวานหวานแหกหมานได้
หวาน เอาขออีกแล้วครับผมใส่กันเลย
อันนี้
อุ้ยดอกนี้งามแฮะ
สวยงาม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางไปก่อนเด้อพี่เลือด อุ้ยสอนด้วยอุ้ย
โขกโขก
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
โขกแบบงามเลยจ้ะ
โอ้ยน้ำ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 
อ้าสองดู
น้ำซอยเนี่ย
เอากล่องลายตาจ้ะวะ
โอ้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 ลายตายด้วยครับผมมีแต่หนาม อู้ดอกนี้ไหม อู้
คือแปดแปด
เอาอย่างนี้อู้
อืม
งามแห้งมานี่
แปดจ้า
อ๋อถูก งามแห้งคักเอาเลือดลุย
อืม
อืม
อุ้ย
เด็กแข็งแล้ว
อุ้ยเนียนด้วยค่ะ
อู้แน่นปึ๊กเลย เอ้า
อู้ นี่พอดีเลย
ไม่ต้องตัดขาเลย
แมนบ่ต้องตัดขาเลยจ้ะ
อื
โอ
องาม้แห้ง
ยอดได้จับแล้ว
จอดแล้วได้บ้ายนี่เขาแล้ว นี่ครับผมงามขนาดยาตะเดือนว่า สวยงามตะเดือน
อืม
โอ้ครึ่งตาแล้ว
ขาบนขาเป็นขาเลยดูนี่
<laughs> กาเป็นขาครึ่งตาแล้วครับผม หาไปด้วยฮะ โอ้โหดอกงาม ขาเป็นไงเลย
เพิ่นติดก็ต้นใหม่ทุกอันหน่อยๆเนาะลองลองลองเบิ่งสิบ่ลองเบิ่ง
นี่ ว่าบ่ว่าบ่
แบบนี้เลยเนาะ
อืม
โอ้นั่นก็เพิ่นก็เป็นเชื้อต่อไปนะคะ
โอเคโอเค ขาใหญ่แห้งเนาะคูรูเลย
เปิด พิสูจน์
โอ้โหพออีกแล้วครับผม อุ้ยดอกงามแห้งดอกงามแห้ง
โอ้ย โอ้คือแนมหยาแห้งหน่อยเนาะ
ยาก
อ๋อสวยสวยเลยค่ะ
แดดกับท่านได้ออกเนาะ
อืม
แดดออกอยู่แต่บ่แห้ง
อืมวันนี้ฝนสิตกบ่เนาะ
แง่ตกให้เด้อ
สีครึม
อู้ขา
ๆโอ้ ย
ขาดีไงเลย อ๋อ
นะ
ขออีกแล้ว
อืม ไป อืมอืม
<coughs> เดือนอุ้ยดอกนี้ ว้าวโถ โถเวอร์เลยพี่น้อง
ป้าดอือ
โอ้กำเต็มมือ
โอ้
โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้
แข็งเป๊ก
โอ้
เอาไก่เราเต็มตาเลย <laughs> ผมข้ามเนาะ
อืมให้ราคาเพิ่น อู้
โอ้
นั่นจ้ะ
เด็กแข็งอยู่
อู้นั่นเด้เพิ่นข้ามออกแล้วจ้ะ
ข้ามดีเนาะ
มันปักขา โอ้เห็นเท่าไหร่สองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่งไป สี่กำลังขึ้น นี่ ดอกนึง
ไล่ดีเนาะ
นี่เห็นเท่าไหร่ ขม
ไล่ผมไม่ใช่
โอ้นั่นดินั่นดิ
เกิดเป็นมูที่ผม
นั่นดิอ่ะ
น่ะเป็นแบบ
อืม เดี๋ยวแกงอยู่นี่
พี่ทั้งพี่
ห่อนแห้งแล้วจะถอดถุงมือออกจ้ะ
ไม่หอมดีอากาศมันเนาะ
ห่อนแห้งจ้ะ
เป็นปลาก็ต้องพกน้ำหลายๆด้วยครับผม หอนแห้ง
ห่อนเอาหู
ครับแต่คือน้ำดื่มเนาะ บอกอะไรโมนึงครับผม
พอแล้วจ้ะ ขาลายมึงหนึ่งมึงหนึ่งมูหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่น
อีกมูหนึ่งจ้ะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย เอา อืม
เห็ดนี่ต้องก่อยเขาว่าแจก
อร่อย แม่นจ้ะต้มเนาะ
ลวกแล้วก็ก่อย
อืม
โอ้
อืม
ยอากาศมัน
โอ้โห
หอนแห้งคัก
เป็นลม ให้ล่ะคุณดิ
นี่นั่นได้เหยียบอืม อืม
อืม นี่อ่ะ
ไหน โอ้โหตัวนี้ครับ
ตั้งใจเสียบ่หนัง
มันเกิดเป็นโมดิฮะ
นี่จ้ะ ว้าว
อู้ตอนเหงือก อู้
นี่เป็นพ่อเลย
ออด อืม
คุณบุญหลาย
เลือกเก็บนะครับเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มาเลยนะ
มันหลายแต่ว่ามันเลย ปุ่นปุ่นดอกหนึ่งปุ่นปุ่นปุ่นโอ้ยเป็นแถวเลย
สอง อุ้ยสิบกระดอกสิบกระดอก
ออกแล้ว
อ๋อเนี่ยพอคมแล้ว
เป็นแถวเลยเป็นแถวเลย
นี่จ้ะ อุ
อ๋อ้
ย
อัตรานี่ด้วยครับผมเดินกล่องเงานะ เดินกล่องแบบเงาด้วยครับ อืม
นี่สวยนะ
อืม นี่นี่ข้างในผมไม่ถึงนี่นี่นี่ดู
ไหน
นี่แหละข้างนาน
โอ้ยดิ โอ้ตายตาเนี่ย
คือดินแห้งๆนี่เนาะ
อืม แต่คนก็ พอใส่อะไรจ้ะแม่นค่ะยังสดอยู่
ยังงามอยู่เด้ยังสดอยู่ ตัดขายังขาดอยู่
นี่เห็นไหม
ยังว่ายังสด
อืม
อืม อืม
นี่อีกนะนี่แม่มันดี
โอ้ยหอนแห้งแล้วเดือนฮะฮะ เตะดอกนี่
โอ้ย
เอาที่ปลาหวายเลย
นี่ถุงยางอันนั้น
เต็มตาแล้วบอก
เอากระตะอัดปิดแดดห่อนแห้ง
โอ
โอ้้
โอ้เกือบเต็มตา
ลักเชียงลักเชียงเชียงไว้ก่อน
เพียงไว้ก่อน
สุดยอด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสรุปคือเบิ้งคือเบิ้ง
ปล่อยแล้ว
สามดอกงามๆค่ะ
ปล่อยแล้วงามนี่ เก็บดีสุดเดียว
อืมอันนี้งามแห้งเลย
นี่ผลงามแห้งเนาะเก็บได้กี่ก้อน
เนี่ย
เออ เดี๋ยวดึงกล่องไปพูดมา
โอ้ยสดๆเลย
โอ้ยงามงาม
นี่จ้ะ
ดอกงามนะ ป้าถูกงามเลย
ขอของงาม อืม
อ่า
นั่น
อ่อนๆเลย
อ่อน ว้าวสวยงามจ้ะ เห็ดพึ่งทาม
จูบก็มีเนาะ
อืมออกใหม่ค่ะฝนเปียกกว่านี้ที่ออก
ดอกงามเลยพึ่งท่าม
แม่นจ้ะ อืม อืมถ่วงเพื่อนเวลาเขาจับเนาะค่ะมันจะนี่
อืม กินแล้วกินเนาะ
อ่ะขึ้นแล้วนะ
พอมักย่างครับผม
เอาเดือนพี่
อ่าน
เอาเอา
ตั้งโอ้ปุ่นเดถ้าปุ่นก็มีด้วยเลย
อู้หลายอยู่ทั้งเทิงคุณ
นี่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 
จะต้องได้เหนื่อยคลายร้อนใจยางป่าให้โอ้โห
อ๋อจับครับ โอ้โหโอ้แก่เหนื่อยพอดีเลยกำลังเหนื่อย
เออ
เอาพีวิทย์ขึ้นพีวิทย์ ขึ้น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 
นี่ขี้โพน
<laughs> เอา
โอ้ยถูกหลายอยู่ตัวละ
เอาอู้หล่นหล่น
นั่นน่ะร้อนอยู่น่ะ
หล่นอยู่
ห้วยแห้งเติบห้วย
อัน อัน
ปกติบ่ลน
เฮ้ยบ่
มา
ง่ายๆได้บางอย่าง
ต้องห่วงดอกกับสาวเดือนนั่น
เอาลิงเขย่า
อันนึง
เออ
ลิงลิงลิง
ลากรถพ่วงไกลเป็นกิโลก็ได้
เออ
นี่นี่สาวเดือนเราเก่งใจซื้อไดปกติเราขึ้นเลยได ผู้ทำนี้เราขึ้นสบายเลยเด้
อยู่หากินตามตามทางไปเรื่อยๆ
ผู้หลายเนี่ยนะสาวเดือนเต็มอยู่หุ่นเหลืองๆเทิงคุณนะ
สวยแซ่บ
นะ
นะอย่าง
ยางเขาก็เก็บกินน้ำทั้ง
เก่เมื่อยจ่อย
แก้ร้อนแก้หนาวไป
เฮ้ย
เป็นยังไงรสชาติ
แซ่บ
หวาน
สมสมหวานหวาน
หวานน้ำลายแตก
อ่ะขึ้นน้ำลายเต็มปาก
ใส่พริกเกลือจังหน่อยนี่ก็
โอ้ยสีตำๆผู้ใดพาไปสั่น
อุ้ย
แสบๆแห้ง
ปุ่นเดปุ่นเด
พี่แหม
เหลืองทองอารามเลย
อุ้ยทั้งปีแสบเนี้ย
เป็นบางต้นเห็นเนาะบางต้นส่วนกระสม
เออทางพี่กระแซบ
อืม บ่ต้อง
ขาดเอา
บ่ต้องน่ะ
ขึ้นเลยพีวิทย์ขึ้นเลยขึ้นเลย
อืมขาด อืม
มันเดมันเด
อันนี้เต็มเลยนะ
โอ้ยถ้าปุ่นเหลืองเต็มเลยปุ่น
อืม
ไหน
ปุ่น
อันนี้ อ่า อากาศ
อันเดเดี๋ยวทางกลาง
แต่คือเก่าพี่น้องลองอบเอาแห้งมือนี่ เพราะว่าพายุสิเข้ามือใดอีกบ่
อืม
อ๋อถูก
อืม
งามครับผม
เหลือเอาเก็บ
บ่พอก็มีเอาไปตำบ่พี่ฝน
<laughs>
บ่
กินได้เด้
กินได้ป่ะ
อืม
ปลาข้อของ
รสชาติก็หวานหวานหอมหอมเด้
มา
นะ
อืมลองเมืองบ่เสือ
ไม่หุ่น
เพราะว่าท่านผมเห็นพวก
แต่กินหลายบ่ได้เขาว่ากินหลายเมา
นะ
เอาไปบ่ม
เมาเมา
โอ้ย มาถามบ่ต้อง
โอ้นั่นหน่วยบางใหญ่นึงเหรออุ้ย
อุ้ยนั่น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 
บ่ต้องกินเหล้ากินเบียร์ดอก
เต็มเลย
อุ้ยเป็นเหลืองๆเลยพุ่นเนาะ
กะซั่นนะ
เดี๋ยวคืนคืนเองก็ได้ตัว
กินบักพอก
มดแดงอยู่ใส่พี่
เป็นเหลืองๆเลยพุ่นเนาะ
ไม่ลืม คืนนั้นเลย
ขึ้นนะ
เป็นเหลือง
ไปดึงเรื่องเลย
โอ้หวานเว้ย
เป็นละเอียดเหลือง
เอาคืนดีๆตัวนั้นถ้าพุ่น ว้า
เออ
คน
เอาเลยน้องเด้เอาเลย
นี่วันธรรมดาได้คน
ว่าว่า
เอาแล้ว
คุณนะคุณนะ
ว่า
เอาแล้ว
ให้บ่หล่น
อุ๊
เอาแล้วมาเด้อเอ้ย
มันบ่เหี่ยว
มันบ่เหี่ยวอีหลี
มันมันบ่เหี่ยวมันก็เลยบ่หล่นอันนั้น
มีบ่มีบ่แซมเพิ่น
เออ
บ่ไอ้ฝุ่นมวยมันอยู่ต้นฝุ่นเนาะ
สุกบ่ทันแห้ง
โอ้ตัวนี้เดียวต้นเพิ่นต้นพี่
สุกบ่ทันแห้งเลยบ่หล่น
เต็มอยู่อันนี้หน่วยหน่วยพอก
อ๋อมันอะไรมันเหนียวคือหยังนี่
ว้ายบ่ได้กินดอก
ไป
ที่จำเนียนล่ะหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอพอมีแห้งยางไปลุยต่อเฮามา
ให้กระตามมานั่งร้อน
ไข่ไข่หมดเนี่ย
อืม
อุ้ยมีแต่ไข่เป่งเลย
นั่ น อุ้ย
อ๋อไข่เป่งไข่เป่งไข่เป่งอุ้ยได้ก้อยได้ก้อยได้ก้อย
นี่นั่นนั่นนั่นเอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
เอาเลย
เดี๋ยวก่อน แต่งก็ไปเอามาฉุกเฉิน
เอา
อืมแป้งอยู่พูนรถ
ถุงยางผมเลยนี่เด้
แปลงอยู่รถบอกไอ้
ดูรถเฮา
ที่ห้างหนึ่งไงเลย
ที่เอาอยู่ตี มาก็จะสนามมันก็ไปใส่ดอก
อ๋อนี่ห้างนี่
แน่แน่เลย
นี่นี่
มามาเปิดเปิดข้างนี้
ห้างนี่หลายแห้งเด้อนี่เอาต้นเลย
เปิดมันก่อน
อุ้ยเอ้ยแมน
เปิดมันก่อนเด้อ เอาเอา
เอ้า
เอ้ยมาทาง
อุ้ยอุ้ยห้างปูไข่ปู
ไปไป ไปไป
อุ้ยไข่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 
นั่น
โอ้ยเลย
อุ้ ย
เดี๋ยวอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ
นี่ อุ้ย อุ้ยเด็กก่อยเลย
ไอ้ชิมมึงแซ่บปะ
เก็บ
นะ
เอาไป
แย่งกันชิม
อืม
ก่อยก่อยยังหน่อย
มันมันมัน
อืม
แม่เพิ่นออก
หาทุกอย่างที่กินได้
อืม
เดี๋ยว บอกวิทย์ไปเอาอุปกรณ์อยู่
ก็เปลี่ยน
ไปเอาแป้งเจ้าขูก่อน
อ้าว เดือนเปลวไฟมันอุ้ยค่อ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 ย
ของแท้
อือนั่นละ
เนี่ยนี่จังส
นั่นละ
ี
เดี๋ยวผมยางมึง
อันนี้เขาเจยเอาถุงยางมากับแป้งมากับคูมา อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไข่ไข่ไข่
น้องเดือนน้องเดือนอุ้ย
เขาคือบุเกาะใส่ถังเลย
เอามีดมาให้เนี่ย
ฮะ
หนูหักเร็วเร็ว
มีดมีดมีด
เขย่าเลยบ่ได้บ่
บ่ได้
เอามามีดมีด
เออนั่นเขย่าเลย
อุ้ยหักหักบ่ได้ตีน้องเดือน
เออ เขย่าเลยเขย่าเลยเออนั่น
เขย่าเลย
เอื้อนั่น
ใส่เป็นที่ทางต่อไหม
บ่แตกดอกใคร
อืม
ออกแล้วหมดแล้ว
ครบบ่น้อง
บ่ไฟครบแล้ว
ครบหน่อยนึง
อุ้ยคูเบิดบ่
เย้หมดแล้ว
อือนั่นก่อยหนึ่งคุณ
ติ นี่อืม
คุณน่ะ
จ้ะ
เห็นบ่เห็น
พูนย่างอีกข้างหนึ่งเครื่องหัว
เอ๊ะ
แล้วทันละ
ผู้ห้างใหญ่แฮะ
นี่อุ้ย
ก่อยหนึ่งพอดีเลยเนาะ
มีแต่ไข่
อื
อุ้ย
อสุดยอดเลย
ถ้าคนนี้ใกล้จะละ
มาห้างใหญ่มานี่
ยังห่างไง
ข้างคุณเป็นตัว
ยังห้างใหญ่
ออกเมื่อบ่ล่ะ
แป้งใส่ แป้งผู้แป้งใส่
ทั้งบาท นั่นละ
แตกคูโลกโผบเลย
เออนั่นนั่นเออนั่น
เออ
แห้งกว่านั้นจังน้อย
เอากระคุ้งอีกพออีก
เออนั่นเออนั่นอุ้ยเต็มอุ้ยพวกออก
อุ้ย
สูงไปหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย
อืม
ไม่เอายาก
โอ้ย
เออ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เอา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 
เอาเอาหมูเด้งกัดอุ้ยนั่น้
ใส่ อุ ยมีแต่ไข่ตรงๆไข่สิเป็นปีงแล้วเนาะ
เปียงแล้วเป็นเปียงแล้วก็มีเนี่ย
ใครเริ่มสิเป็นอัน
อืม
เปียงอ่อนเนาะ
เนียน
เป็นเปียงอ่อนเลย
ต้มกระเสียบต้มปลา
อุ้ย ยอดเลยเอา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 
ใส่ต้มปลาแล้วก็ก้อย
เดี๋ยวซอยเสาเดือนก่อนหมูแดงกัดบาด
พอแล้ว ฮะ
ฮะ อันไหน เอาเดือนเอาคู่เขาไปใกล้ๆนั่นแหละอู้ไข่ไหล
เด้อเบิ่งเด้อ
ไข่ใหญ่ทำเลยนี่
อืม
นั่นนั่นอุ้ยอุ้ย
อืม นี่ เข้าใกล้ๆอู้สิ
มีแต่ไข่เป่งเลย อุ้ยไข่ใหญ่เลยระวังโดนระวังโดนเห็นเห็นเห็นอุ
เห็นบ่ อืม้
ย ของแสบอุ้ย
อืม
อุ้ย
ห่างหน่อยได้นี่จ้ะ
ห้างหน่อยๆไล่ขนาด
อืม
อัน
อืม
สามห้าง
ไปห้างเด็กก่อยเร็ว
นี่ติดก่อยแล้วพี่น้อง
ไปตอนนี้ว้าย
ไปเบิ้งมองบาวิดบาวิดก็ว่าไข่ไหลกันไปเบิ้ง
อืม
หางหนึ่งแล้วอู้หางหมูแดงหลายแห่งแถวนี้เนาะไข่ใหญ่ๆเลย
เบิ่งดิละนั่นอุ้ย้
อู
อุ้ย
เอ้ ยสุดยอดเลย เอ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยเอาออกมากมากอุ้ยน้ำน้ำน้ำ เอ้ยหลายขนาด เอาคนกับพ่อคนบ้านนี้เอา
เออ คนกับพ่อคนมันนี่เอา
เอาเอาเอา เดี๋ยวซอยเสาเลือดก่อนเอาห่างหน่อยๆไข่หลาย
ป๊าด
โอ้โหไข่คูออก
อู้
โอ้
เอาเลย
ปาดโถ
เมดกัด
เอาใส่ความเร็วใส่ความเร็ว เอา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 
แลนออกกระจกกัน
ไม่ใช่
มาไม่เอื่อย
มีไข่มดแดงจ่อย
เอ้ยเอ้ยถือกระตาอยู่โอ้นั่นเป็นคู่
คอได้บ่ล่ะคือใหม่หน่อยเนาะ
เอา
เกาะ
เอา
ลงแล้วลงแล้ว
ได้สำใดเอาสำนั้นเนาะ
ลงอยู่
นี่
ข้างนี้มันต้องมุมนี้
นั่นคือเสาเดือนเป็นอย่างใด
เจอแบบใดล่ะให้ดูเบิ้ง
นั่น
ไห้
ได้บ่
ได้บ่
หยังให้ให้ใครไปใส่
ไก่เฮียเหมือดบ่
บ่นะ
โอ้ยมันกอดไว้อยู่
ไปแม่สอนเลย
นี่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 ลองห้างเทิงเบิ่ง
นี่นี่เอาห้างนี่เอาห้างนี่
โอ้ยมันกำลังแตกจาใหม่
นี่ห้างเทิง นี่ห้างเทิงนี่ก็ง่าย
คือบ่มีสีขาว
หนึ่งสอง
อ่ะสรุปว่าได้เวลากลับบ้านเนาะ
จ้ากะสิกลับตัว ปล่อยบายล่ะ
อืมเป็นจังไดมื้อนี้ดังเหินบ่
โอ้ย
ตั้งเหินใต้แดด
ฮ้อน
นั่ง
เพราะว่า
มันฮ้อ
บ่เหินดอก
แต่เหินแล้ว
นน้ำอากาศก็ฮ้อน
แต่ว่าแดดฮ้อนแห้ง
เมียนขนาดอยู่ใน
แม่
ฮ้อนลวก
ป่า
น้ำก็สิบ่พอกินเนาะ
โอ้น้ำพกกูละสองขวดใหญ่ยังบ่พอเลย
กิน กินแหน่อยู่ แม่นจ้ะ
ลมก็นิ่งนิ่งบ่มีลมเลย
นี่
อืม
ผลงาน
ผลงานหมาน
นี่เอื่อยเราพาหาได้อครับผมนี่
อืมหมานเนี่ยดีใจกับน้องหมาน
แม่น ได้สู้ได้บ้ายนะเขาล่ะค่ะ
ก่อน ก่อนสุดยอดเลยครับผม
มีอยู่ใน
ไป
อืม
คลิปแรกหกเจ็ดเนาะ
นา
แม่น
ว่าแต่ตูดอันนี้ เสียงคู่
โอ้
<laughs>
ไป ลากกระบาด
เนี่ยคลิปแรกของปีหกเจ็ด
แม่นค่ะ
ได้เก็บเห็ดนั่นได้ใบเห็ดแล้วครับผม
แม่นครับได้เว้าเว้าน้ำเขารู้เรื่องแล้ว
ได้สู้ได้บาย บอกนะเขา
แม่นครับได้ได้ได้เล่นแล้ว
อืม
กลับบ้านเนาะแต่พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม